สวัสดีครับวันนี้มาพบกันเย็นหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ประมาณ1 ทุ่มนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไมค์ครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ ผมมีพระเก่านะ หลาย ๆ ท่านก็สอบถามมา สำหรับพระหลวงปู่บรรณ ฑีฆายุโกนะครับ เกจิอาจารย์จังหวัดสกลนครนะครับ ก็ผมมีเก็บอยู่หลายรายการเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มาเริ่มที่รายการที่1กันเลย ซึ่งจะเป็นเหรียญทรงนิยมเลยนะสำหรับสายอีสานเลยนะครับ ก็คือเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่สมปรารถนานะครับ หลวงปู่บรรณ ฑีฆายุโอเนี่ยทีฆายุจัดสร้างตั้งแต่ปี 2565 แล้วนะครับ ผมจะมีรายการที่ 7 นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญมังกรนะ รุ่นสมปรารถนามังกรคู่หลวงปู่บรรณนะครับ จำนวนการสร้างน้อยด้วยนะครับนี่ครับเขาบอกว่ารายการที่ 7 นะครับเมื่อกี้สติ๊กเกอร์บอกอยู่นะครับ รายการที่ 7 เนี่ยเป็นเนื้อทองทิพย์ลุ้นลงยาน้ำเงินนะครับ500 สวัสดีครับท่านครับ น้ำเงิน 599 องค์เป็นลุ้นนะครับ เป็นรายการจองนะครับ แต่เป็นลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ เดี๋ยว แยกให้ชัดเจนนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ทุกเหรียญนะครับ แต่จะเป็นเนื้อทองทิพย์ลุ้น ลงยาน้ำเงินนะครับ 599 องค์ แล้วก็ลุ้นต่อโค้ด 9 รอบเนี่ย 99 องค์นะครับจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ย 2,000 เหรียญเท่านั้นครับสำหรับ เหรียญมังกรคู่สมปรารถนาหลวงปู่บรรณนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ น่าจะเคยได้ยินหลวงปู่ท่านเพิ่งมรณภาพไปไม่นานนี้เองนะครับ แต่ท่านก็สอบถามมาพอมีเก็บมาหรือเปล่าผมก็เก็บไว้นะครับ ของหลวงปู่บรรณนะครับนี่ฮะ ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันเดี๋ยวค่อยๆทยอยลงนะเดี๋ยวรายการแรกเลยก็คือเป็นเหรียญมังกรคู่สมปรารถนานะครับ เป็นอย่างไรนะ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มามืดหน่อยเลยโอ้โห สวัสดีครับแม่วันนี้ครับ หลวงปู่บรรณนะพี่เก็บไว้ตั้งแต่ปี65แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดิ สร้างแค่ 2,000 เหรียญนะครับ รุ่นนี้นะแสงได้ไหม นี่ครับ เดี๋ยวยังไม่ได้โฟกัสยังไม่ได้ นี่ครับ โอ้นี่ครับเป็นธรรมจักรอยู่นะแล้วก็เป็นหลวงปู่บรรณนะครับเหมือนนะรุ่นนี้เหมือนได้เลยบอกเลยเหมือน นี่ ได้โฟกัสแล้วต้องอย่างนี้นี่ครับแล้วก็เป็นมังกรคู่นะครับนี่เห็นไหมฮะ เป็นมังกรคู่นี่ผมแกะนะแกะซีนเดิมรู้ตั้งแต่รู้สึก รีวิวไปตั้งแต่ปี65ตอนนั้นรู้สึกคนติดตามช่องยังไม่เยอะมากนะ ไปย้อนดูได้นะครับไปย้อนดูได้ 300พี่ผมเอา300เองนะครับ300นะ300เขาจะส่งเลยสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ ผมมีไม่กี่ลุ้นนะบอกเลยน่าเก็บมากสร้างแค่ 2,000 เหรียญหลวงปู่บรรณนะครับ ก็หลายๆท่านก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะ เป็นเหรียญมังกรเลยนะครับนี่ฮะก็ผมส่วนใหญ่จะเก็บแบบ งานแบบประมาณนี้นะครับคือเป็นมีอนาคตเนี่ยผมว่ามันไม่แพงมากด้วยอ่ะ นี่ครับก็มาแบ่งปันกันนะครับ รุ่นสมปรารถนานะครับนี่ นะครับ องค์นี้หมายเลข370นะครับ ได้ครับพี่เดี๋ยวจัดการให้ครับ ไปละหนึ่งอันนี้ครับมีโค้ดบอรัศมีนะครับนี่ฮะ หลวงปู่บรรณ ฑีฆายุโก จังหวัดสกลนครนะครับนี่ครับปีจัดสร้างจะอยู่ตรงนี้นะ ปีจัดสร้างก็ปี 2565 นะครับ 65 นะครับ พี่ เอาไปหนึ่งองค์นะ300พร้อมส่งนะ พี่สุเทพพี่สุเทพอันนี้นะ หนึ่งองค์นะ หนึ่งองค์เดี๋ยวผมมาเปิดไลฟ์เล่นกันดีกว่านะครับ อันนี้มันเปิดนานแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดใหม่300พร้อมส่งเอง ของพี่สุเทพไปหนึ่งนะคุณละ300พร้อมส่งนะครับพร้อมบริการเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยนะ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับก็ 0842879141 นะครับ นะฮะ โทรหรือว่า add ไลน์ได้เลยครับที่ร้านก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่สุเทพปิดไปหนึ่งแล้วมาเล่นสนุกกันดีกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9เลือกเลขกันดีกว่าสนุกดี พี่สุเทพเอาไหนไหมเลือกไหม สนุกดีนะให้ผมเปิดอันไหนดีจะได้รู้ว่ามันมีลุ้นอย่างนี้ มันมีลุ้น เนื้อ เบอร์9เนื้อทองทิพย์ลุ้นลงยาน้ำเงิน599องค์ลุ้นต่อ9รอบ99องค์นะดูดิพี่สุเทพเบอร์9นะ เนี่ยรายการที่7เห็นไหมฮะจำนวนสร้างแค่ 2,000 เหรียญนะน่าเก็บสุดๆนะผมบอกให้เลย ไม่แพงด้วยน่าเก็บนะครับตอนนี้ก็ราคาเบาๆนะครับ ซีนเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะจะมีสกรีนสีเหลืองนะครับมีสติ๊กเกอร์รายการที่7ก็จะมีแปะหน้าบ้างหลังบ้างนะครับ สร้างไม่เยอะนะสำหรับเหรียญมังกรนะครับดูดิจะเฮงหรือเปล่า ลงยาต้องมาลงยามาเปล่าฮึบ แม่ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่นะ ได้ลงยาเดี๋ยวให้พี่สุเทพไปเลย <laughs> อัตราส่วนนี้ได้เยอะนะเพราะว่าเขาสร้างทั้งหมดเนี่ย 2,000 องค์นะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงินเนี่ยล่อเข้าไป599 องค์ก็1ใน4แล้วนะครับแล้วก็ลุ้นต่อ9รอบ99 องค์อ่ะเดี๋ยวมาดู รายการธรรมดากันก่อนดีกว่านะครับ ผมมีทั้งหมดสัก10 กว่าองค์นะก็ รุ่นละ300พร้อมจะส่งนะครับราคาเบาๆสำหรับหลวงปู่บันนะ เดี๋ยวจะมีให้ชมเรื่อยๆนะสำหรับของหลวงปู่บันรู้สึกผมจะมีอยู่ 3-4 รุ่นนะครับก็ค่อยๆทยอยลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ นี่ฮะ โอ้โหนี่ครับเหมือนหลวงปู่มากนะครับรุ่นนี้ ก็จะเป็นมังกรคู่นะครับ ธรรมจักร นี่ ครับเป็นมังกรคู่ทรงนิยมของทางภาคอีสานเลยนะครับ จริงๆต้นแบบมาจากหลวงพ่อเอียนะแล้วก็มาหลวงปู่หมุนนะครับ มังกรคู่นะ นี่ นี่ครับ มังกรคู่ เดี๋ยวดูด้านหลังสิ ฮึบเลขอะไรไอ้168 1140แม่นี่ครับ1140นี่ครับใช้ตอกนะครับรุ่นนี้ใช้ตอกนะครับโค้ดใช้ตอกไม่ได้ใช้เลเซอร์เป็นโค้ดบอใบไม้รัศมีซึ่งก็เป็นคำย่อของหลวงปู่บันก็คือบอใบไม้นั่นเองนะครับ นี่หลวงปู่บันทีคายุโกจังหวัดสกลนครใช่ไหมตำแหน่งจะตอกโค้ดจะตำแหน่งเดียวกันนะ run number นะครับจับเหรียญเมื่อกี้นะ วันนี้มา ไวๆนะครับ อยู่ไม่นานนะครับ อ่ะ นี่หลวงปู่บันนี่ เห็นไหมฮะจะตำแหน่งเดียวกันนะฮะ run number ทั้งคู่นะครับ1140กับ370จะอยู่ด้านล่างนะเห็นไหมฮะ รุ่นสมปรารถนานะครับด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์หลวงปู่บันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี พระปิดตาจินดามณีด้วยนะของหลวงปู่บันที่ผมเก็บเอาไว้นะครับก็ถ้าใครว่างๆก็ไปดูกระทู้เก่าๆผมได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาแบ่งปันกันนะสำหรับหลวงปู่บันผมจะมีรู้สึก จะมี มังกรแล้วก็ เจริญพรนะครับเก็บแต่รุ่นหลักๆเอาไว้ประมาณ 2-3 รุ่นแล้วก็ มีพระปิดตาจินดามณีซึ่งก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยพระจินดามณีของหลวงปู่บันนะครับ เดี๋ยวให้พี่สุเทพส่งทีเดียวก็ได้นะเดี๋ยวรอดู พระปิดตานะพี่ผมบอกว่าเลยว่าสวยนะเก็บมากของหลวงปู่บันนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับจำนวนการสร้างก็ไม่มากนะครับแค่ 2,000 เหรียญ 2,000 เหรียญเนาะสำหรับเนื้อทองฝาบาทนะครับ ก็จะมีเนื้องเนื้อเงินบ้างเดี๋ยวบ้างจะมาทยอยให้ดูวันนี้เอาเหรียญ เนื้อทองฝาบาทมาก่อนนะซีนเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวส่งทีเดียวก็ได้นะพี่สุเทพนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะทำที่นี่เดี๋ยวผมค้นๆก่อนเพราะว่าพระมันหลายปีแล้ว วันนี้ ลูกค้าถามมาหลายวันผมไม่ค้นไม่เจอเอาวันนี้เจอพอเจอปุ๊บก็เจอหมดเลย ก็จะเจอ เหรียญมังกรเจอ พระปิดตาจินดามณี พระนี่ตั้งแต่ปี 65 แล้วนี่ 68 นะครับหลวงปู่ท่านก็ มรณภาพไปแล้วด้วยนะฮะ นี่ครับหลวงปู่บรรณ ฑีฆายุโกเหรียญมังกรนะครับ อ่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักทายกันมานะครับ โทรหรือว่า add ไลน์นะครับ 0842879141 นะครับ ได้ซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ก็รายการที่ 7 นะครับ 300 พร้อมส่งเท่านั้นครับ อ่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน EP ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม